สวัสดีครับนะครับเพื่อนพี่น้องชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ ก็มีสินค้ามาอัปเดตใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น แอล วัน สองห้าห้า นะฮะตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบ พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็น พวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับยี่สิบห้าแรงนะครับ โฟร์ wheel นะครับตัวนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพก็เดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ เชิญเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ยางก็สภาพใช้ได้อยู่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ สภาพยางนะครับ สภาพสีสันก็สวยงามอยู่นะครับ ยางหลังก็อยู่ในสภาพที่ ใช้ได้นะครับ นะครับ ระบบอ่า ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกติทุกอย่างนะครับ รถคันนี้ใช้งานมา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ แอล วัน สองห้าห้า นะครับ อ่า ตัวปรับ เอียงซ้ายเอียงขวานี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ พี ดี โอ นะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ พี ดี โอ มีสี่ สี่ระดับนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ สภาพยางก็โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมา รีวิวให้ดู ขับให้ดูก่อนนะครับ เอาไปขับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ยี่สิบห้าแรงพวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ระบบใช้งานดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดู อ่าแรงดันน้ำนะครับ นะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติดปกตินะครับ น้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เอ่อ เปิดฝากระโปรงดูระบายข้างนี้ดิ เปิดฝากระโปรงข้างนี้ นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวดู มีไอไหมครับ นี่นะเครื่องดีนะครับ ไม่มีระบายนะครับ รถระบบสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ เครื่องสวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ เชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับสำหรับคันนี้เปิดราคาไว้ที่ สองแสน บาทนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สองแสน บาทนะครับ ยี่สิบห้า แรงพวงมาลัย power นะครับ อ่าร้านของเราก็อยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าเลยครับ อยู่ถนนเส้นพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคลีนะครับ ช่วงอ่าตรงนี้ก็เรียกว่าโค้งพัฒนานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาไม่ถูกโทรสอบถามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ